การจะก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับหรือว่าช่วงเวลาที่เป็นโรคร้ายอ่ะสิ่งหนึ่งนะครับสำหรับผมเลยที่สำคัญมากๆเลยครับก็คือกำลังใจเดี๋ยวผมจะพาไปคุยนะฮะกับคนที่ให้กำลังใจที่สำคัญของผมเลยในช่วงที่รักษาก็คือคนในครอบครัวผมเองครับก็คือคุณแม่ครับ ตอนที่แบบรู้ว่าลูกป่วยอ่ะอาแม่เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกกลัวตกใจมาก ที่เห็นลูกเป็นก็จะคอยเฝ้าดูแลเขาตลอดเวลา อยากให้เขาหาย ก็อยู่ใกล้ๆเขาแล้วก็กับข้าวก็พยายามให้เขากินให้ถูกต้อง
แล้ววิธีให้กำลังใจที่แม่แบบให้กำลังใจลูกล่ะครับคุณแม่แบบทำยังไงบ้างอะเผื่อแบบคนอื่นเขาจะได้เป็นแบบเป็นแนวทางอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อยู่ใกล้ๆลูก ลูกจะกินอะไรจะทำอะไรก็ เพราะรักลูกมากไง เราต้องอยู่ใกล้ๆลูก คอยดูแลตลอดเวลา ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน เฝ้าอยู่นั่นไม่ได้ไปไหนจ้ะ
โอเคครับ จากประสบการณ์เนาะผมก็เลยรู้ว่าแบบทุกคนที่กำลังรักษาเป็นยังไงมันเหนื่อยมันท้อมันอยากจะหายแต่เชื่อไหมถ้าคุณผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นไปได้อะคุณจะสตรองขึ้นชีวิตคุณจะดีขึ้นแม้ว่าร่างกายเราอะโดนยาเคมีบำบัดนะจะร้อนปากพังผิวแห้งผิวคล้ำอะถ้าเราสู้นะครับชีวิตของเราก็จะดีขึ้นยังไงก็ต้องขอขอบคุณ I.M.U.RA เพื่อนเคียงข้างในทุกๆเข็มทำให้ไม่ต้องนอนซมสดใสกระปรี้กระเปร่าได้ออกไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัวและคนที่เรารักใครอยากส่งต่อกำลังใจจาก I.M.U.RA ให้กับคนที่คุณรักต้อนรับเทศกาลปีใหม่เขามีแก้วเช็คหรือว่ากระเป๋าให้ด้วยนะถ้าอยากได้ถาม TikTok ของ I.M.U.RA เลย